ตอนนี้ก็หกโมงมันบ่คุณป้า ตอนนี้หกโมงแล้วเนาะคุณป้าเนาะ หกโมงแล้วเย็นมาก เย็นเย็นเย็น ผาม้อยแดงเนาะผาม้อยแดงเนาะพัฒนาอยู่ศรีสะเกษตั้งดนก็บ่เคยมา มามื้อนี้เทื่อแรกเด้อพี่น้องจ้าเย็นเย็น เย็นมากเลย ตอนนี้ก็ สวยมากค่ะ แสงตะวันกำลังขึ้นนะคะ สวยมากเลย ลมเย็นดีมากค่ะ สวยมากค่ะเพื่อน สวยสวย เดินขึ้นนะคะ ต้นไม้ข้างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอก มากับคุณลูก มากันหลายคนค่ะ ที่ยังมีผาม้อยแดงมาลูกอ้าวไม่ ผาม้อยแดงเนาะผาม้อยแดงเนาะพัฒนาอยู่ศรีสะเกษตั้งดนก็บ่เคยมา มามื้อนี้เทื่อแรกเด้อพี่น้องจ้าเย็นเย็น เย็นมากเลย ตอนนี้ก็ ไป มาชมหมอกค่ะเพื่อนๆมาชมหมอกตอนเช้าๆหมอกสวย มากับคุณลูก มากันหลายคนค่ะ ที่ยังมีผาม้อยแดงมาลูกอ้าวไม่ มากับคุณลูก มากันหลายคนค่ะ ที่ยังมีผาม้อยแดงมาลูกอ้าวไม่ กำลังพอดีค่ะ ไม่หนาว เย็นพอดีค่ะ เดินขึ้นภูเขา สวยมาก สวยมาก สุดยอดเลยค่ะ นะคะสวยมากเลย สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมาก คนเยอะค่ะ เด็กๆปิดเทอมพาเด็กๆ มากับคุณลูก มากันหลายคนค่ะ ที่ยังมีผาม้อยแดงมาลูกอ้าวไม่ อากาศพอดีเลยพี่น้อง อากาศพอดีเลยค่ะ สวยมาก สวยมาก สุดยอดเลยค่ะ นะคะสวยมากเลยผาม้อยแดงเนาะผาม้อยแดงเนาะพัฒนาอยู่ศรีสะเกษตั้งดนก็บ่เคยมา มามื้อนี้เทื่อแรกเด้อพี่น้องจ้าเย็นเย็น เย็นมากเลย ตอนนี้ก็ ไป มาชมหมอกค่ะเพื่อนๆมาชมหมอกตอนเช้าๆหมอกสวย มากับคุณลูก มากันหลายคนค่ะ ที่ยังมีผาม้อยแดงมาลูกอ้าวไม่ อากาศดีมากค่ะ เอากันค่ะ โอเคค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวยมาก สวยมาก สุดยอดเลยค่ะ นะคะสวยมากเลย มากับคุณลูก มากันหลายคนค่ะ
เอากล่องหนาก่อน แบบสวย
ที่ยังมีผาม้อยแดงมาลูกอ้าวไม่ สูงมากเลย <laughs> สวยมาก สวยมาก สุดยอดเลยค่ะ นะคะสวยมากเลยมากค่ะ สวยมากค่ะเพื่อน สวยสวย เดินขึ้นนะคะ ต้นไม้ข้างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอกไอ้บู นาน <laughs> อยู่ไกลๆนู่นอยู่บนยอดเลยค่ะ เขตแดนไทย สวยมากเลยค่ะ สูงมากเลย <laughs> มากับคุณลูก มากันหลายคนค่ะ
เอากล่องหนาก่อน แบบสวย
ที่ยังมีผาม้อยแดงมาลูกอ้าวไม่ อากาศดีมากค่ะ เอากันค่ะ โอเคค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ ไอ้บู นาน <laughs> อยู่ไกลๆนู่นอยู่บนยอดเลยค่ะ เขตแดนไทย สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมาก คนเยอะค่ะ เด็กๆปิดเทอมพาเด็กๆ อากาศพอดีเลยพี่น้อง อากาศพอดีเลยค่ะ ยอดนะคะอยู่บนยอดเลยนะคะ ตอนนี้
โอ้เห็นแล้ว
สูงมากเลย <laughs> สวยมากค่ะ แสงตะวันกำลังขึ้นนะคะ สวยมากเลย ลมเย็นดีนะคะ ชมทะเลหมอกกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงมันบ่คุณป้า ตอนนี้หกโมงแล้วเนาะคุณป้าเนาะ หกโมงแล้วเย็นมาก เย็นเย็นเย็น ไป มาชมหมอกค่ะเพื่อนๆมาชมหมอกตอนเช้าเช้า หมอกสวยจอดรถค่ะเพื่อนๆมีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังบวกนะคะขอบคุณ อยู่นี่ค่ะวันนี้อยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะมากับคุณป้าคุณหลาน ไก่บู นาน <laughs> อยู่ไกลๆนู่นอยู่บนยอดเลยค่ะ เขตแดนไทย กำลังพอดีค่ะไม่หนาว เย็นพอดีค่ะ เดินขึ้นภูเขา สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมาก คนเยอะค่ะ เด็กๆปิดเทอมพาเด็กๆมองลงไปแล้วเสียวเลยค่ะ เสียวมากเลย สวยค่ะสวย ทะเลหมอก สวยมากค่ะ แสงตะวันกำลังขึ้นนะคะสวยมากเลย ลมเย็นดี ตอนนี้ก็หกโมงมันบ่คุณป้า ตอนนี้หกโมงแล้วเนาะคุณป้าเนาะ หกโมงแล้วเย็นมาก เย็นเย็นเย็น นี่ค่ะวันนี้อยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะมากับคุณป้าคุณหลาน สูงมากเลย <laughs> สูงมากเลย <laughs> สูงมากเลย <laughs> สวยมากสวยมาก สุดยอดเลยค่ะ นะคะสวยมากเลยมองลงไปแล้วเสียวเลยค่ะ เสียวมากเลย สวยค่ะสวย ทะเลหมอกนะคะ ชมทะเลหมอกกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะตะวันขึ้นแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะออกมาข้างนอกแล้วค่ะ จะให้ชมบริเวณนะคะ สูงมากเลย <laughs> มากค่ะ สวยมากค่ะเพื่อน สวยสวย เดินขึ้นนะคะ ต้นไม้ข้างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอกมาเที่ยวค่ะ นะคะ ชมทะเลหมอกกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวยมากค่ะ แสงตะวันกำลังขึ้นนะคะ สวยมากเลย ลมเย็นดี สูงมากเลย <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ กำลังพอดีค่ะ ไม่หนาว เย็นพอดีค่ะ เดินขึ้นภูเขา มากับคุณลูก มากันหลายคนค่ะ
เอากล่องหนาก่อน
บอกเขาบลูกผมแน่
แบบสวย
ที่ยังมีผาม้อยแดงมาลูก เอาไม่
ลงมาลงมา
ไป มาชมหมอกค่ะเพื่อนๆ มาชมหมอกตอนเช้าเช้า หมอกสวย อากาศดีมากค่ะ เอากันค่ะ โอเคค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ มากค่ะ สวยมากค่ะเพื่อน สวย